สวัสดีครับ รายการ AQUALIFE Channel วันนี้เราอยู่กับพี่อนุสรณ์พงษ์พานิชนะครับประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งประจวบคีรีขันธ์นะครับผมก็คือพี่อนุสรณ์เนี่ยมีแนวทางการเลี้ยงที่เรียกว่า A-PASS
ครับ
ครับผมเป็นโปรแกรมของพี่อนุสรณ์ที่เลี้ยงด้วยระบบน้ำหมุนเวียนบำบัดที่ทำให้เราเลี้ยงสามารถเลี้ยงฝ่าย
ครับ
EMS ได้นะครับพี่อนุสรณ์ก็คืออยากจะรบกวนพี่อนุสรณ์มาให้ข้อมูลตรงนี้นิดนึงทั้งในเรื่องของตัวการคัดเลือกลูกพันธุ์กุ้ง
ครับ
แล้วก็การใช้ระบบการจัดการที่โดยนำเอาข้อมูลการเทคโนโลยีการห้องปฏิบัติการการตรวจแลบแล้วก็ระบบน้ำหมุนเวียนครับผมพี่อนุสรณ์ครับอยากให้พี่อนุสรณ์แชร์ข้อมูลนิดนึง
ครับ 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 ครับ
เรื่องลูกพันธุ์กุ้งก่อนฮะ
ลูกพันธุ์กุ้ง
ครับ
คือตอนนี้เราต้องมองว่าปัญหาของ EMS เนี่ย จาก หลายท่านนะที่ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเขาได้วิเคราะห์มาแล้วมันเป็นกลุ่มวิพารานะครับ
ครับ
วิโอพาราฮิโมไลติคัส
ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมาอยู่ที่ไหนบ้าง ข้อมูลก็มาแล้วว่ามาจากลูกกุ้งนะครับอยู่ในลูกกุ้งได้
ครับ
นะครับอยู่ในน้ำได้นะครับอยู่ในดินได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรารู้ศัตรูเราคือวิพาราปุ๊บเนี่ย ผมต้อง เขาเรียกว่าต้องเตรียมตัวเราให้ทันเราจะสู้เขาได้ยังไง
ครับ
ของผมอย่างแรกเลยที่ต้องทำอย่างแรกคือกรณีถ้าลูกกุ้งถ้าเราตรวจที่ฟาร์มได้นะครับเราก็จะมีการขอไปตรวจที่ฟาร์มนะครับไปตรวจที่ฟาร์ม
ครับ
ตรวจอะไรบ้าง ผมจะมีคะแนนนะครับคะแนนอย่างแรกคือ เราจะดูกีก่อนนะครับคือตอนนี้ลูกกุ้งเจ้าของฟาร์มบอก เราสามารถดูลูกกุ้งแล้วบอกได้ตอนนี้ P อะไร
ครับ
นะครับ แล้วขนาด P ปุ๊บเนี่ยอย่างแรกอย่างที่สองปุ๊บเนี่ย เราก็จะดูเขาเรียกค่า CV นะครับตักกุ้งมาดูค่า CV ก่อนค่า CV แสดงความต่างไซส์ของกุ้ง ถ้าค่า CV ดีปุ๊บเนี่ยกุ้งจะเสมอถ้าค่า CV ตกเนี่ยแสดงว่ากุ้งแตกไซส์
ครับ
นะครับอย่างที่สอง เราจะดูเขาเรียกว่าคือแต่ละ P ปุ๊บเนี่ยเม็ดไขมันเขาเรียกว่าจะดูตับคือผมจะขอมา10ตัวต่อ1บ่อผมจะดูว่าสมมติ P 10ความกว้างของเม็ดไขมันเนี่ยต้องอยู่ประมาณอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติต้องอยู่ที่เท่าไหร่ผมจะให้คะแนนเรื่องเม็ดไขมันความกว้างของภูตับต่อนั้นมาอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ผมจะมีเรื่อง stress test คือเซลล์เครียดในตับมีไหม แล้วก็มีเรื่องตับหลุดรอดไหม มีเรื่องมีเชื้อในตับไหมคือคะแนนสุดท้ายอันนี้คือประมาณ70คะแนนนะผมให้เป็นคะแนนเรื่องภายนอก
ครับ
อีก20คะแนนอีก30คะแนนปุ๊บเนี่ยผมจะเพาะเชื้อละผมจะกุ้งมาเพาะเชื้
ครับ ครับ
อผมจะดู2ตัวตัวแบคทีเรียรวม15 คะแนน
อ่า วิวิโอพารา
วิโรพาราอีก15คะแนน
ครับ
ผมก็จะรวมคะแนนปุ๊บ ก็ผมก็จะมีเกณฑ์อยู่จริงๆอยู่ต้องประมาณ80คะแนนขึ้นไปผมถึงจะเอากุ้งชุดนี้ถ้าต่ำกว่านี้ผมก็ไม่เอา
ครับ ครับผม
กรณีนึงคือถ้า เราแต่ว่าผมก็ยังไม่ไว้ใจนะว่าเราพอพักจะเอาตัวนี้ผมจริงหรือเปล่าผมก็ต้องมาตรวจถึงปากบ่ออีกรอบหนึ่ง
ก็เราก็มีการเตรียมการของเราเองโดยเราใช้ถังขนาด700ลิตรในการพักลูกกุ้งเพื่อจะนำมาตรวจเชื้ออีกทีนึง
นะครับ ถูกต้อง คือถูกต้อง สุดแล้วผมก็จองกุ้ง
ครับ
วันที่มาปุ๊บกุ้งมาส่งปุ๊บเนี่ย ผมก็จะเอากุ้งเนี่ยไปเพาะเชื้อเลยนะครับเพาะเชื้อที่ฟาร์มผมมีห้องแลบ
อ่ะ วันรุ่งขึ้นเราก็จะรู้ผลละ
วันรุ่งขึ้นผมจะรู้ผมว่า ผมเพาะ 2 ตัว
กุ้งที่
TC เวสกับโคมาก้า
ครับ
วันรุ่งขึ้นผมจะรู้ตัวว่าคะแนนมันที่เราไปที่ฟาร์มกับตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ถ้าแล้วแต่ผมยังไม่ลงกุ้งผมมีถัง700ลิตรอยู่ถังละ100,000ตัวนะครับผมใส่กุ้งน้ำผมใส่น้ำ600ลิตรเป่าออกซิเจนเหมือนบ่อเพาะรีใบบ่อเพาะฟักเลยผมใส่กุ้งไปถังละแสน แล้วผมก็เติมน้ำให้ได้ประมาณ600 ลิตร
600 ลิตร
แล้วผมก็เริ่มมีการถ่ายน้ำเย็นถ่ายน้ำเช้า ถ้ากุ้งสายพันธุ์โตเร็วปุ๊บบางทีต้องถ่ายน้ำกลางคืนด้วยเพราะผมเคยเจอบางบ่อมันขี้เยอะมากมันลอกคราบเร็วถ่ายเยอะมากเขาเรียกว่า
เพราะว่า
ออกซิเจนไม่พอบางทีเราเคยมีกุ้งชุดหนึ่งบางทีตายล้านกว่าตัวเราเคยเจอแบบนั้นเลยผมเลยเมื่อก่อนถ่ายแค่เช้าเย็นแต่ช่วงหลังผมต้องถ่ายกลางคืนด้วยเราเจอปัญหา ช่วงที่เราถ่ายปุ๊บเนี่ยเราก็จะดูว่า เช้าวันเราจะดูผลอันนี้ทางนี้ผมก็จะซื้ออาหารก็เรียกว่าอาหารลูกกุ้งครับ
อาหารลูกกุ้ง อาหารอนุบาลลูกกุ้งในบ่อเพาะอ่ะ
ลูกกุ้งไปบอกพ่อก็ เบอร์400ซึ่งเหมาะสำหรับกุ้งพี12ถึง15อะไรเงี้ยผมก็จะให้กินทุก2ชั่วโมงหรือชั่วโมงขึ้น
ระหว่างที่เรารอผลตรวจเชื้อ
ใช่เราตัวผมก็บับคือผมไปปรับสภาพกุ้งให้มันแข็งแรงแล้วผมมีการใส่แร่ธาตุให้กุ้งมันได้ฟื้นแล้วก็ไปให้ออกซิเจนเต็มที่โดยที่ใช้ของตัว ของคล้ายๆ Blue Bubble ที่แบบฟองละเอียดละเอียดเนี่ยผมก็ใส่กับ supercharge เป่าลมให้มันแบบให้มันแล้วก็ผมก็มีการ ถ่ายน้ำผมถ่ายเกือบ 90%
ครับ
คือ ถ่ายน้ำเช้าถ่ายน้ำเย็น
ครับ
ถ่ายน้ำกลางคืนบางทีถ่ายเกือบ 90% เพราะว่าผมต้องการตัวที่แข็งแรงจริงๆอยู่ในระบบ
ครับ อืม
นะคือตัวไหนที่มันไม่ได้แข็งแล้วก็ต้องตายไปในช่วงระหว่างนั้นเลย
ครับถ้าผลเพาะเชื้อผ่าน3 วันเราก็ปล่อยลงบ่อดินได้เลย
เพราะ ถูกต้อง 2-3 วันผมก็ปล่อยลงบ่อดินได้เลย
แต่ถ้าลูกกุ้งแล้วดูท่าทางสภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็เราก็ย้ายมาลงกระชังอีกต่อหนึ่ง
นะครับ ถูกต้องผมมีกระชังอีกก่อนหน้านี้ที่คนรู้จักผมคืออะไรคือการเลี้ยงกุ้งในกระชังซึ่งเมื่อก่อนผมไม่ได้ลงในถังผมลงกระชังเลยซึ่งลงในกระชังปรากฏว่าเรามาวิเคราะห์โอ้เปอร์เซ็นต์รอดอาจจะไม่ดีเพราะบางทีกุ้งมันยังไม่แข็งแรงจากบ่อเพาะมาปุ๊บเนี่ยเรายังไม่ได้บำรุงมันดีเลยปรากฏว่าลงในกระชัง แล้วเราไปทำอะไรในกระชังไม่ได้ใช่ไหมไปถ่ายน้ำอะไรมันก็ลำบากไงแต่ตอนนี้ผมอนุบาลนี่ประมาณสัก3วัน
ครับ
2-3 วันถ้ากุ้งปกติไม่มีเชื้อ ผมมีการตรวจซ้ำอีก1รอบ2รอบถ้าไม่มีเชื้อปุ๊บผมปล่อยบ่อไปเลยผมต้องการให้กุ้งลงรีบไปเคลียร์พื้นเพราะว่ามันจะมีนี่คือเรื่องลูกกุ้งเพราะว่ามันมีเรื่องดินอีกก่อนหน้านี้ผมต้องเคลียร์เรื่องดินอีก
ก็คือก่อนหน้านี้เราก็เตรียมเพาะเชื้อในดินด้วยว่าเรามีเชื้อวิบริโอพาราในดินหรือเปล่า
ถูกต้อง ผมจะมีการคือทุก ตอนนี้ผมถ้าใครอ่านหนังสือ AQUA BIZ มีช่วงที่ดร.นิติมาคุยเรื่องเชื้อในดิน ซึ่งจริงตอนนี้เชื้อพิสูจน์ได้เลยว่าเชื้อมันอยู่ในดินแล้วนะครับอยู่ในจุด
ครับ
ยิ่งบ่อไหนที่มีการผ่านเป็นโรคคุณไปตรวจได้เลยว่าคุณเอาดินมาเพาะเชื้อมันมีอยู่แล้วซึ่งมาเขาอาศัยอยู่ในไบโอฟิล์มคุณค่ามันยาก
ครับ
ซึ่งผมก็ได้อันนี้ก็ต้องยกผลประโยชน์ให้ทางอาจารย์ดำนะครับเขาก็ท่านก็แนะนำว่าเก็บเชื้อในดินมาแล้วมาเพาะเชื้อดูถ้ามีวิพารามีแอนจิโนมีอะไรมาอยู่ในเกณฑ์ที่อันตรายปุ๊บ ให้เอาน้ำเข้ามาประมาณเขาเรียกว่าตรงที่สูงสุดนี่ประมาณ1คืบคือ12เซน
คืบหนึ่ง
นะครับ6 โมงเย็นคุณนายลงไอดินไปเลยไร่ละ2 ลิตรนาลงไปแตกเขาเรียกไบโอฟิล์มมันก่อน แล้วก็ประมาณ2 ทุ่มเนี่ยมันคุณใช้ยาผมไม่แน่ใจแล้วแต่บางบริษัทแล้วกันแต่ที่ผมใช้คลินิกลงไปผมก็ลงไปเคลียร์ให้มันแตกให้มันฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียวิพลาหลังจากนั้นไปผมก็แช่ไว้ทั้งคืน
ครับ
เช้ามาผมให้เด็กลากโซ่
ครับ
ผมต้องการเคลียร์ลากโซ่เช้าลากโซ่เย็นอีกวันนึงผมดูดน้ำทิ้งน่าดูดน้ำทิ้งให้แห้งผมตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้ากรณีไม่มีเชื้อผมก็ไม่ต้องลงยาฆ่าเชื้อผมก็เอาน้ำเข้าประมาณ
กันน้ำเข้า
5-60 เซนผมก็ลากโซ่เช้าเย็นก่อนปล่อยกุ้งมาผมจะลากโซ่ทุกวัน
ครับ
คือไอ้กุ้งก่อนเลี้ยงอนุบาลไป3 วันไอ้นี่ก็ลากโซ่ไปเสียเป็นอาทิตย์ผมจะลากโซ่ทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็ตีน้ำลากโซ่ตีน้ำลากโซ่เพราะผมไม่ต้องการให้ไบโอฟิล์มเกิด
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกกุ้งผมมาไม่มีเชื้อในน้ำที่ผมเข้ามาเป็นน้ำระบบรีไซเคิลผมเพาะเชื้อในน้ำผมเนี่ยไม่มีสีเขียวอยู่แล้วเพราะผมเพาะตลอดมีแต่สีเหลือง
มีแต่วิบริโอเหลือง
ผมเพาะไม่มีในน้ำไม่มีลูกกุ้งไม่มีในดินไม่มีปุ๊บ
ถ้าเจอสีเขียวแสดงว่าเกิดจากการปนเปื้อนนอกระบบรีไซเคิลของเรา
จบละ ถูกต้องกรณีที่ตอนนี้ที่ผมเจอสีเขียวเนี่ยผมเจอลักษณะว่ากุ้งเริ่มมีเสียหายเริ่มคือตอนนี้ในกุ้งเดือนแรกผมเนี่ยบางทีจะไม่เจอเลยนะ
ครับ
จะไม่มีต้นน้ำจะไม่เจอสีเขียวเจอสีเหลืองแต่ถ้ากุ้งผมเริ่มมีตายปังปุ๊บเนี่ย
จะเป็นสีเขียวแล้วเริ่มเจอ
ผมเริ่มดูดกลางบ่อผมเริ่มคุมอาหารผมเริ่มดูดกลางบ่อเริ่มมีสีเขียวแล้วนะผมเริ่มดูดน้ำกลางบ่อแล้วเริ่มเอากุ้งตายออกไปจากระบบแล้วเพราะถ้าผมไม่เอาออกไปปุ๊บมันก็จะเริ่มลามละ คือตัวที่ดีไปกินตัวตายมันก็จะติดกันละมันไม่ดีละ
ก็คือจะมีการต่อเชื้อในระบบ
ถูกต้องแต่ผมเริ่มดูดเลยตีน้ำเข้ากลางมากขึ้นดูดไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆครับ
ตีน้ำเข้ากลางพอสักอายุ40วันพี่อนุสรณ์ก็จะเริ่มดูดตรงกลางบ่อออกมาละ
ถูกต้องครับเริ่มดูดกุ้งที่เราตั้งแต่วันแรกเราปล่อยถึง40วันจะมีกุ้งบางส่วนที่ต้องตายทุกวันเนี่ยผมก็ตีเข้ากลางไปถึงวันนั้นปุ๊บ
อ่า ดูดออก
เริ่มต้องดูดออกแล้วครับเริ่มดูดเรื่อยๆดูดเรื่อยๆออกมาวันละ1 ชั่วโมงดูดกุ้งตัวแดงๆที่มันตายทุกวันทุกวันออกมาแล้วก็ดูดน้ำเริ่มดูดน้ำตรงกลางอาจจะชั่วโมงเว้นชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงกลางเป็นน้ำที่เราก็เรียกว่าไม่มีออกซิเจนมีแต่น้ำแอมโมเนียในไตเยอะๆปุ๊บเราดูดออกไป
ดูด ครับ ครับ
อาจจะดูด1ชั่วโมงพัก1ชั่วโมงแล้วต่อไปอาจจะดูด2ชั่วโมงพัก1ชั่วโมงแล้วต่อไปก็ดูดทั้งวันเลย <laughs> ดูดตลอด24ชั่วโมงละ
ครับพอเราดูดแล้วก็มีการเติมน้ำที่อยู่ในระบบบำบัดเนี่ยเวียนเข้ามาเติมแต่คราวเนี้ยบ่อที่น้ำที่เราดูดออกมาจากกลางบ่อหรือว่าของเสียหรือกุ้งอ่อนแอเนี่ยแล้วก็จะอยู่ในบ่อตกตะกอนหนึ่ง
ออกมา ถูกต้องถูกต้อง ครับ ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ผ่านเป็นบ่อบำบัดบ่อพัก
ตกตะกอน1ตกตะกอน2บ่อบำบัดบ่อพักคือผมจะทำเป็นบ่อเล็กๆเพื่อต้องการให้ขนาดรถแมคโครจริงๆผมยังแนะนำให้บ่อตกตะกอนที่คือเราเอาของเสียจากในเลนกลางบ่อเนี่ยน่าจะเป็น2บ่อ
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าคุณตกตะกอน1ตกตะกอน1ตกบ่อเก็บเลนและการเก็บเลน1เต็มปุ๊บเนี่ย คุณต้องรอให้มันแห้งคุณถึงจะตักออกไปได้เพราะฉะนั้นช่วงระหว่างที่รอมันแห้งคุณต้องไปใส่ไว้บ่อหนึ่ง
ครับ
ไอ้บ่อที่คุณเคลียร์มันแห้งแล้วคุณไม่โคตักบ่อนี้เต็มปุ๊บคุณก็วนกลับไปกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ไม่ระบบมันจะได้ไม่เสีย
ครับ ครับก็คือระบบมันก็ได้รันต่อเนื่องกันไปเรื่อย
ออกมา แล้วก็เอาขนาดให้แมคโครตักไปได้มันไม่จำเป็นอาจจะไม่จำเป็นต้องลึกมากให้แมคโครตักไปได้ได้เก็บดินได้อะไรเงี้ย
ครับ เอาตัวไอตัวขี้เลนที่มันแห้งเนี่ยเอาไปถมที่หรือใช้ประโยชน์เป็นปุ๋ยใส่สวนปาล์มอะไรพวกนี้
ใช่ครับ สมที่ ได้ครับได้ครับได้หมดทำประโยชน์ได้ครับ
ครับ ด้วยอยากให้พี่อนุสรณ์อธิบายข้อดีของระบบหมุนเวียนน้ำหน่อยมีข้อดียังไงบ้างระบบรีไซเคิลภายในระบบเนี่ยฮะ
อ๋ออันที่หนึ่งเนี่ย ข้อดีของระบบรีไซเคิลในที่หนึ่งเนี่ย กุ้งไม่เครียดนะครับไม่เครียดเพราะอะไรเพราะว่า
ครับ
สภาพน้ำที่เข้ามากับน้ำในบ่อเขาเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันน้อยมาก
คุณภาพน้ำแทบไม่เปลี่ยนแปลง
นะครับคุณภาพน้ำใกล้เคียงกันนะครับ เพราะผมมีการวัดคุณภาพน้ำทุก7 วันน้ำบ่อพักกับบ่อเลี้ยงเนี่ยไม่ต่างกันเลย
ครับ
แล้วบ่อพักผมมีปลาผมตีน้ำบ่อพักด้วยนะผมมีการวัดคุณภาพน้ำบ่อพักผมเนี่ย เช้าวัดดีโอก็วัดดีโอในบ่อพักด้วยทุกจุดทุกจุดบ่ายวัดก็วัดด้วยคุณภาพน้ำแอมโมเนียไนไตร แบคทีเรียสีเขียวสีเหลืองผมก็วัดในบ่อพักด้วย
ครับ
นะครับเพราะผมว่าทุกอาทิตย์เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีสีเขียวนอกจากบางช่วงที่เมืองเราจับกุ้งไปในบ่อพักอาจจะไปคุยอะไรขึ้นมาอาจจะมีเขียวขึ้นมาสักจุดหนึ่งบ้างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายไอ้แบคทีเรียประจำถิ่นของเรามันก็คุมอยู่ละไอ้โคลีสีเหลืองเราไอ้คุมอยู่อันที่หนึ่ง
ครับ
ระบบน้ำหมุนเวียนนะครับคือกุ้งไม่เครียดกับน้ำที่มีการสภาพน้ำใกล้เคียงก่อน
เปลี่ยนไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง
อันที่สอง น้ำบ่อพักเนี่ยมันจะมีแบคทีเรียสีเหลืองอย่างเดียวเพราะงั้นเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นแบคทีเรียประจำถิ่นพวกนี้จะไม่ทำลายกุ้ง
เชื้อจุลินทรีย์ชนิดดี
ชนิดดีซึ่งเป็นเชื้อในก็เรียกเชื้อประจำถิ่นซึ่งเราอยู่ละเราสร้างกันมานานแล้วเพราะผมต่อหนึ่งบ่อผมจะผลิตผมจะ
ครับ
ผมคุยเรื่องการ pH fixer ผมลง pH fixer 1 กิโลต่อน้ำ1 ตันผมใส่น้ำตาลทรายแดงไป5 กิโลแล้วก็ปูนขาว1 กิโลผมหมักประมาณ 4 ทุ่มยันเช้า แล้วผมก็ดูว่าประมาณมันคือจุลินทรีย์มันแตกตัวมากเช้าสายๆผมใส่ลงไปเลยทุกวันทุกวัน
ครับ
ไอ้พวกนี้สุดท้ายมันอยู่ประจำถิ่นได้
แล้วก็มันก็เป็นแล้วน้ำพวกนี้เรานำหมุนเวียนมาใช้ก็อยู่ในระบบของเรา
นะครับ ถูกต้องจุลินทรีย์มันกลับมาเหมือนเดิมนะครับอันที่สองอันที่สามระบบน้ำหมุนเวียนเนี่ย ถ้าเราดูจริงๆเนี่ยเราจะเจอแพลงก์ตอนกลุ่มเขาเรียกกลุ่ม green algae
ครับ
กลุ่ม green algae ซึ่งกลุ่ม green algae พวกเนี้ยมันกุ้งกินเข้าไปเนี่ยมันจะได้พวกเขาเรียกแมกนีเซียมถ้าผมจำไม่ผิดนะนี้จะได้คือพวกนี้จะกินเข้าไปมันจะได้ประโยชน์จากกินพวกนี้ด้วยแล้วพวกนี้จะย่อยยากย่อยง่ายกุ้งกินไปไม่
อืม
แต่ถ้าคุณไม่รีไซเคิลน้ำนะคุณเอาน้ำใหม่เข้าน้ำอื่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเป็นพวก blue green นี่น่ากลัวพวก blue green ได้กินเข้าไปปุ๊บเนี่ยระบบลำไส้กุ้งมีปัญหาเนี่ยมันย่อยยากเวลามันย่อยยากปุ๊บเนี่ยกุ้งก็จะเครียดก็ระบบในลำไส้ก็จะไม่ดีแล้วกุ้งก็จะเริ่มมีปัญหาละนะครับ
ครับ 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 ครับ
สังเกตดูบ่อที่ระบบรีไซเคิลน้ำกลุ่มแพลงก์ตอนจะเป็นกลุ่มตัวที่ดีๆนะครับ
เป็นตัวกลุ่ม green algae
กรีนจี้โอซิทีคอลูล่าไอ้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ดีๆไม่ก็มีปัญหานะครับ
ครับ
แล้วก็มีข้อดีของมันก็
ที่ว่าแล้วเรื่องของตัวแร่ธาตุที่เราแต่งน้ำ
และถ้าเราที่ลงไปทุกวันผมแต่งน้ำด้วยการลงแมกนีเซียม โพแทสเซียม
พี่อนุสรณ์
ทุกวันมันไม่สูญเสียไปไหนคือเราวนกันไปวนมาครับ
ระบบน้ำแหล่งน้ำของพี่อนุสรณ์ด้วยบางทีเราอาจจะไม่นิ่งเพราะว่าบางทีเราเป็นน้ำชลประทานกับน้ำบาดาล
น้ำบาดาล 2 จุด
บางทีเนี่ยค่าแคลเซียมสูงกว่าแมกนีเซียมมาก
ครับครับ
บางทีเราแต่งไปเราสมมติเราใช้ดีเกลือแต่งน้ำไปเนี่ยแมกนีเซียมมันก็อยู่ในระบบ
ใช่ครับใช่
ค่อยๆเพิ่มขึ้นค่อยๆเพิ่มขึ้น
ใช่ผม คือแคลเซียมผมไม่ใช้ผมใช้แต่แมกนีเซียมกับโพแทสเซียม2ตัว
ครับผม
นะครับแต่อีกแปลงหนึ่งซึ่งเป็นชลประทานเนี่ยใช้น้ำชลประทานผมว่าแคลเซียมต่ำผมก็ใช้แคลเซียมนิดนึงเพราะฉะนั้นคือสองที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าเราเลี้ยงได้เหมือนกันในระบบรีไซเคิลน้ำมันก็อยู่ที่การจะใส่ตัวไหนจะแต่งตัวไหนอยู่ที่เราละออกมา
ครับ
คือแร่ธาตุที่คุณลงไปทุกวันเนี่ยมันก็ไม่สูญหายไปไหนเงินทองที่คุณลงแร่ธาตุครั้งหนึ่งก็มีค่าใช้จ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องใส่ไปใส่มาทุกวันทุกวันปุ๊บสุดท้ายถ้าคุณไม่ทิ้งน้ำไปเลยปุ๊บเนี่ย มันก็กลับมาหาคุณกลับมาหากุ้งคุณนะคุณก็ไม่เสียหาย
ครับ
อันสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยคำเดียวว่า ในพื้นที่ฟาร์มเค็มต่ำแต่ซึ่งเหมือนผมเนี่ยฟาร์มเค็มประมาณของผมอยู่ประมาณ5-6นะครับ ระบบเนี่ยเป็นระบบในอนาคตคือเราจะไม่ทิ้งน้ำสู่สิ่งแวดล้อมเพราะคุณทิ้งไปคุณทิ้งเงินทิ้งทองไปเยอะ ทิ้งทั้งจุลินทรีย์ตัวที่ดีทิ้งทั้งแร่ธาตุนะตัวที่ดีๆไปซึ่งคุณต้องไปซื้อเงินมาไปเสียเวลาซื้อเงินมาก็เลยใช้ตังไปปุ๊บเนี่ย แล้วระบบเนี่ยมันจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมต่อไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ทิ้งมันไม่หายไปไหนข้างเคียงก็ไม่เดือดร้อน
ครับ
คุณก็ได้รับประโยชน์ซึ่งมันเหมาะในพื้นที่ผมมองว่าในพื้นที่
ภาคกลาง
ภาคกลางเหมาะสมกับระบบนี้มากซึ่งถ้าท่านไหนสนใจ มันมีข้อมูลมันเยอะมากรายละเอียดลึกๆปุ๊บเนี่ย ผมอยากให้มาเที่ยวชมที่ฟาร์มก็ยังดีกว่านะครับท่านผู้ชมที่ฟาร์มผมยินดีให้ก็เรียกว่าคุณอย่าปิดกั้นความรู้ตัวเองนะครับหลายๆระบบเราเขาเรียกว่าหลายๆระบบเนี่ยมันรวมกันได้อย่างระบบของผมเนี่ยผมผสมปลาได้ผม
ครับ ยินดี
น้ำใสก็ได้เพราะว่าผมเอาน้ำผิวบนเนี่ยเพราะ
น้ำจากที่บำบัดแล้ว
ที่บำบัดแล้วที่ว่าตกตะกอนผมหามุมที่น้ำนิ่งๆมาใช้ผมก็ระบบน้ำใสได้อะไรเงี้ยแล้วระบบในตีวิเคชั่นก็ได้เพราะว่าของเสียผมก็วนไปในระบบนะขี้กุ้งต่างๆผมก็วนไปวนมาเพราะในตีวิเคชั่นผมก็ได้อะไรเงี้ย
ผิวบน เพราะว่ามีแอมโมเนียไนไตรท์ในระบบ
ไม่แต่ในไตคือทุกอย่างมันได้ระบบหมดอะไรเงี้ยผมมองว่ามันทุกอย่างผสมผสานกันได้นะเรามาคุยกันออกมาครับ
ครับผม ครับผมในวันนี้ต้องขอบคุณพี่อนุสรณ์สำหรับคนที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาดูที่ฟาร์มได้
ได้ ได้ครับเดี๋ยวครับยินดีครับ
เป็นแนวทาง ในขอบคุณพี่อนุสรณ์มากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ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  ขอได้นะ
ได้ฮะ